ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
มาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบหก นะครับ ข้อนี้ choice ค่อนข้างจะยาวนะครับ พี่ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองกระดาษอีกแล้วนะครับ ข้อ ห้าสิบหก ครับ ถามว่า อู้ตายแล้ว <laughs> รู้สึกว่าที่พี่พิมพ์มานะครับ มันจะไอตัวที่ขีดเส้นใต้จะหายไปนะครับ เดี๋ยวพี่ขอขีดเส้นใต้ให้ดูก่อนนะครับ แต่ในข้อสอบมีขีดเส้นใต้ให้เห็นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ you need to have นะครับ ตัว have ตัวนี้นะครับ ขีดเส้นใต้ตัวที่หนึ่งนะครับ ข้อ B ขีดตรงนี้นะครับ ข้อ C ขีดตรงนี้นะครับ แล้วข้อ D ขีดตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้คำไหนนะครับ สามารถที่จะถูกแทนนะครับ ด้วยคำว่า have หรือ had got ได้นะครับ ก็อย่างที่จำกันได้นะครับ have กับ have กับ have got เนี่ยความหมายเหมือนกันคือคำว่ามีนะครับ ถ้า have ความหมายอื่นก็จะก็ไม่สามารถใช้ have got ไปแทนได้นะครับ มาดูข้อ A กันครับ You are very dirty นะครับ คุณนี่สกปรกมากเลย You need to have a shower now. Have a shower ตรงนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไปอาบน้ำครับ ซึ่งไม่ได้แปลว่ามีครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้แทนด้วย have got ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อ A ผิดเรียบร้อยไปแล้วครับ ข้อ A ผิดแน่นอนนะครับ ผิดชัวร์ๆสำหรับข้อนี้นะครับ ต่อไปไปดูข้อ B bird ครับ I had a temperature last night. It was bad. นะครับ ฉันเป็นไข้เมื่อคืนมันแย่มากเลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ๋อ อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามีเหมือนกัน จริงๆนะครับสำหรับฝรั่งนะครับ การที่คุณเป็นอาการป่วยอะไรสักอย่าง ฝรั่งจะถือว่าคุณมีอาการป่วยนั้นครับ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าแปลตรงตัว อันนี้ก็จะแปลว่า ฉันมีอาการไข้เมื่อคืนนะครับ ฉันมีไข้เมื่อคืน มันแย่มาก พอพูดถึงมีปุ๊บ เพราะฉะนั้นเราสามารถแทนมันด้วย have got ได้นะครับ ซึ่งถ้าจะมาแทนประโยคนี้ก็ต้องผันให้มัน เพราะว่าไอเนี้ยมี last night แล้วเป็นอดีต ต้องผันให้กลายเป็นอะไรครับ had got นะครับ ต้องเป็น had got นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ สามารถแทนด้วย have had got ได้นะครับ มาดูข้ออื่นครับ I wish I had had dinner before I went here นะครับ ฉัน ฉัน เออ ความเป็นจริงแปลก็ได้ ฉันหวังว่าฉันจะกินข้าวมาก่อนที่จะมาที่นี่นะครับ แปลว่า แปลว่าอะไรครับ ถ้าเจอประโยคแบบนี้ แปลว่าเจ๊แกได้มาถึงแล้วแหละ และยังไม่ได้กินข้าวนะครับ ก็เลยหวังว่าน่าจะกินข้าวมาก่อน แสดงว่าเจ๊แกน่าจะหิวอยู่นะครับ had dinner แบบนี้จริงๆก็คือเป็น have dinner ที่ถูกผันนะครับ ถูกผันไปเป็น verb ช่องที่สามนะครับ เนื่องจากตัวนี้มี had อยู่แล้วเป็น verb ช่วยเข้ามา นะครับ ซึ่ง have dinner นี้แปลว่ากินข้าวครับ ไม่ได้แปลว่ามีข้าว ไม่สามารถใช้แทนด้วย have got ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องผิดแน่นอน และข้อสุดท้ายข้อ D ครับ have a nice day นะครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับ ถึงแม้มันจะแปลว่ามีนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็นสำนวน have a nice day นะครับ เขาจึงไม่อนุญาตนะครับ ให้คุณใช้ have got นะครับ ในสำนวนได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถใช้ have got ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูดีๆนะครับ เวลาใช้ have หรือ have got นะครับ ถ้าเป็นอาการป่วยนะครับ หรือการมีของอะไรสักอย่าง อย่างเช่น มีปากกา มีแอปเปิลหรือว่าเป็นอาการป่วยอย่างเช่น มีไข้นะครับ มีอาการปวดหัวอะไรแบบนี้นะครับ อันนั้นนะครับเราจะสามารถใช้ have got แทนได้ แต่ถ้าเป็น have แบบอื่นครับ อย่างเช่น have dinner have breakfast have lunch นะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต่อให้รู้สึกแบบว่ากินข้าวก็ตามนะครับ หรือถ้าเป็นพวกสำนวนอย่างเช่น have a nice day แบบนี้ หรืออย่างอื่นอย่างเช่น have a shower ที่พี่พูดไปนะครับ หรือ have a baby have a baby นะครับ have a baby นะครับ หรืออย่างอื่นอีกเช่น have a look อะไรแบบนี้ครับ แบบนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ในกรณีนี้จะไม่สามารถใช้ได้ ในกรณีที่มันกำลังเป็นสำนวนนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้ครับอันนี้พี่ค่อนข้างเน้นนิดนึง have a baby นะครับ ถ้าใช้ในเชิงสำนวนแปลว่ามีลูกนะครับ จะไม่สามารถใช้ have got ได้ แต่ถ้าพูดว่ามีเฉยๆ อย่างเช่น อย่างเช่นประโยคต้องการสื่อแค่ว่า she นะครับ has นะครับ three babies on ครับ on her นะครับ on her bed นะครับ เธอมีเด็กทารกสามคนบนเตียงของเธอนะครับ ในกรณีนี้นะครับ สามารถใช้แทนด้วย has got ได้ เพราะอันนี้ไม่ได้แปลว่าเธอกำลังออกลูกนะครับ ไม่ได้แปลว่าเธอกำลังคลอดลูกนะครับ อันนี้สามารถแทนด้วย has has got ได้นะครับ ต้องระวังนะต้องระวังดีๆนะครับ โอเคครับ จบไปนะครับสำหรับข้อที่ ห้าสิบหก นะครับ